ตอนนี้ที่กลับรถมันได้รีบอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กิกกี้จะพาทุกคนมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ เราจะไปที่มมส.เก่าหรือมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
น้ำท่วมมัน จับกลุ่มกัน เอาไปเลี้ยงไว้ก่อนเนี้ยมันค่อยทยอยไปใส่
อ๋อเอาไปใส่เบ็ดบ่คะ
ครับใส่เบ็ด
ดีเนาะ จ้ะได้หลายเลยอ่ะ
ครับ
<laughs> บริเวณจุดนี้นะคะก็เป็นเขตพื้นที่ มหาวิทยาลัยมหาสารคามหรือมมส.เก่านะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดเขตพื้นที่บริเวณที่เป็นหอประชุมนะคะ เป็นหอประชุมใหม่ค่ะเพิ่งสร้างเสร็จนะคะทุกคนตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะน้ำก็ทะลักเข้าไปในชั้นที่1นะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่มีการจัดสวนหย่อมที่สวยงามมากๆนะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นน้ำมวลใหญ่ที่ไหลมาจากแก่งคาคางค่ะ นี่คือบริเวณด้านข้างหรือว่าบริเวณด้านหลังนะคะของหอประชุมค่ะ ตอนนี้ก็มีมวลน้ำก้อนใหญ่นะคะไหลผ่านจุดนี้ ซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆหรือว่าใครที่เดินทางผ่านเส้นทางนี้นะคะ ปกติแล้วเส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ ใช้สัญจรไปมานะคะ แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้เขาก็จะปิดถนนจุดนี้ค่ะ ไม่ให้ รถผ่านนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยขึ้นสูงมากนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนนะคะที่จะเดินทางไปที่อำเภอกันทรวิชัยนะคะ ที่ก็เลี่ยงใช้เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ที่ผ่านอบจ.หรือแขวงการทางนะคะ ก็จะทำให้การเดินทางนะคะ จุดนั้นยังไม่มีน้ำท่วมถึงถนนนะคะ ยังเดินทางได้ปกติค่ะ นี่คือเส้นทางที่อยู่อีกด้านหนึ่งของหอประชุมนะคะ เส้นทางนี้ตอนนี้น้ำยังไม่ท่วมนะคะ บริเวณจุดนี้เป็นสะพานนะคะ สะพาน ห้วยคะขางที่ผ่านจาก มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ นี่คือ สายน้ำนะคะ มวลน้ำใหญ่ที่จะผ่านสะพานนี้นะคะ เพื่อไป อีกฝั่งหนึ่งของบ้านเกิ้งบ้านลาดนะคะ ซึ่งจุดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะคะ ที่ไหลผ่านมหาวิทยาลัยมหาสารคามทำให้ระดับน้ำในมหาวิทยาลัยมหาสารคามสูงขึ้นค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านข้างนะคะ ด้านข้างอีกจุดหนึ่งของหอประชุมค่ะ ตอนนี้น้ำขึ้นสูงมากค่ะทุกคน น้ำขึ้นสูงมากนะคะ ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังในการเดินทางแล้วก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ให้ผ่านวิกฤตนี้ไปอย่างรวดเร็วค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวมหาสารคามผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปอย่างรวดเร็วนะคะ และเส้นทางนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นทางที่ไปที่มมสใหม่ค่ะ มมสใหม่นะคะ ก็อยู่ในเขตอำเภอกันทรวิชัยนะคะ จุดนี้น้ำไม่ท่วมค่ะทุกคน จุดนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ เป็นเส้นทางที่จะเดินทางกลับบ้านนะคะ กิกกี้ก็ต้องผ่านจุดนี้บริเวณนี้ทุกวันค่ะสำหรับ การเดินทางกลับบ้านเพื่อที่จะไปดูแลต้นไม้แล้วก็ไปดูแลน้องนกนะคะ นี่สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็คือมมสใหม่ค่ะทุกคนน้ำไม่ท่วมนะคะ วันนี้ลาทุกคนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ